Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Let's play เอ้ยมันพูดอะไรตอนไหนนะ เออ ช่างเหอะ ตอนนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่กับผม WanboysXDKung Channel กับครูหัวล้านบาวดี้ในเกม Baldi Basic in Education and Learning นะครับ โอเค เกมนี้ก็เป็นเกมอีกหนึ่งเกมในตำนานเลยนะ โอเค ซึ่งเกมนี้บอกเลยว่าเล่นยากมาก ผมยังไม่เคยเล่นผ่านสักครั้งหนึ่งเลย เออ ขนาดเกมนี้เล่นผ่านแล้วสองรอบ เออ แต่ว่าเกมนี้ผมยังไม่เคยผ่านสักครั้งหนึ่งเลย เออ โอเค มาเมนูมีอะไร Option Sensitivity โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ซึ่งขอบอกกันนะว่า ผมอ่ะเป็นคนคิดเลขช้ามากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบวกลบคูณหาร ถ้าเกิดแบบเลขแบบเยอะๆ ผมจะคิดยิ่งนานนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเห็นแบบผมคิดเลขแปลกๆ อันนั้นคือแบบผมจริงๆอาจจะใช้เวลานานนะครับ แต่ว่าผมอาจจะตัดเอานะ เพื่อไม่ให้มันแบบมีฉากเงียบเยอะเกินไปหรืออะไรประมาณนี้นะครับ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเริ่มกันเลย มีเป็นแบบโหมด story แล้วก็มีโหมด Endless นะครับ โหมด Endless ผมยังไม่เคยเล่นเลย ไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่ามันมี แต่แปลว่าเล่นแบบปกติกันแล้วกัน โอเค หัวหมุน
Oh,
โอ้ hi
hi. Welcome to my schoolhouse.
โอเค ออกไปเลย ไม่อยากอยู่แล้วอู้no โอเค มา อันดับแรกนะครับ ผมแนะนำว่าให้มาห้องนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า คือครูบอดี้เวลาไล่มันจะไล่มาตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามาห้องนี้เรามาเก็บห้องนี้ ถ้าเกิดออกมาห้องนี้มันจะอยู่ใกล้มัน ถ้าเกิดตรงนี้เราก็เดินหนีไปทางนั้นเลยนะ โอเค โอเค ตรงนี้อะไร อ่านว่า sorry was too lazy to add อะไรอะ ตอนนี้อ่านว่าอะไรอะ more subject อ๋อ โอเค ฉัน ประมาณว่าขี้เกียจที่จะเพิ่มวิชาอื่นเงี้ยเหรอ โอเค มา เกมนี้ก็ควบคุมยากๆง่ายๆบาง
Now it's time for everybody's favorite subject.
โอเค 6 -4 2
You're doing fantastic.
5 -7 -2 7 -7 0
You got it. Great job.
ชึบ โอเค
That's right.
ไปเอาเหรียญจากครูกันนะครับ ครูจะให้เหรียญมานะครับ ให้เป็นแบบเงินเยอะๆมาเลยไม่ได้หรอ ผมจะได้เอาไปซื้อโมเดลนะครับ
A shiny quarter.
เดี๋ยวผมซื้อแบ่งครูด้วย เออ โมเดลเรื่องอะไรครับ เอาเป็นโมเดลสาว โมเดลโลลิอะไรครับครูเฮ้ยเราเล่นเราเล่น โอเคมา เรื่องนี้แหละที่จะเป็นตัวเริ่มเกมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมหาที่มันเดินแบบได้สะดวกหน่อยเวลาเดินออก โอเค มา ตรงนี้ได้ไหม ไม่ถึงจึ๊บแล้วหนังสือเราได้ โอเค2บวก1 3 4บวก5 9โอเค อันนี้ มันเป็นโจทย์ที่แก้ไม่ได้เลยนะครับ ต้องใช้ mod ถึงจะแก้ได้อะหลายคนคิดว่าตอบ42 ซึ่งจริงๆมันตอบไม่ได้นะครับ คือมันเป็นแบบเป็น mod นะครับ โอเคมา เนี่ยไม่ได้ มันเป็น mod ซึ่งหลายคนก็น่าจะรู้แล้ว เพราะมันแบบมันนานมาแล้ว mod นี้ โอเคไป เดี๋ยวเพิ่มเสียงกัน ชิป มันมาแล้ว มันมาแล้ว ไปไป บอกว่าจะยังไม่เจอ Let's Play นะ เก็บช็อกโกแลตก่อน ช็อกโกแลตบาร์ ผมไม่บอกชื่อยี่ห้อแล้วกัน อ๋อ โอเค ถ้าเกิดรู้สึกว่าถ้าเกิดเรายิ่งตอบผิดครูจะยิ่งไวขึ้นหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะเว้ยวันนี้ first prize first prize no ไอ้ first prize ว้าย ตกใจไอ้ครูใหญ่ เฮ้ยครูมา โอเค รีบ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 
Lost you.
ชิป 3 7ลบ1 6ตึ๊บ0โอเค มาเก็บกรรไกรก่อน เอาไปตัดเชือก Let's Play นะ ชิป
I am
อุ้ย first prize อย่า โอเค ถ้าเกิดบางทีมันมีประโยชน์นะ first prize ในการแบบผลักไปไกลๆแต่ถ้าเกิดบางทีมันผลักไปหาครูก็ซวย โอเค มันมาแล้ว วันนี้ครูใหญ่ เดี๋ยวไปกดน้ำก่อนนะ โอเค มันมาแล้ว มันมาแล้ว เฮ้ย มาไวเกิน ชิบชิบชิบบีโซดา ชิบ โอเค ตึ๊บตึ๊บ no running in the hall ซึ่งตอนที่ผมอยู่ประถมเนี่ย เวลาเพื่อนวิ่งเล่นกันก็จะคอยมีครูอะไรอย่างนี้นะครับ คอยแบบห้ามนะครับ ว่าเอ้ยอย่าวิ่งในโรงเรียนเดี๋ยวล้ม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 โบโบโบเป็นเรื่องปกติอุ้ยไอ้บูลลี่ โอเค แล้วครูใหญ่มันไม่จับบูลลี่เลยเหรอมันแบบมันขโมยตังค์ผมเนี่ย ขโมยของผมแล้วมันแบบแล้วครูใหญ่ไม่จับมันเนี่ยเหรอ เออ แล้วก็ไม่จับครูบาวดี้เนี่ยเหรอ เพราะว่าครูบาวดี้มันไล่ตีนักเรียนเนี่ย โอ้ สมัยนี้เขาไม่ตีนักเรียนกันแล้วนะ เออ วันนี้ first prize อะไร อะไร ไอ Let's Play เอ้ย ไอ Playtime ไปเล่นกับ Poppy Playtime ไป เออ Playtime เหมือนกันนี่ โอเค มา เก็บได้3เล่มแล้ว ชิปอีก4เล่ม วันนี้ first prize เฮ้ย ขอไปเก็บสมุดตรงนั้นก่อน หยุด โอเค เอ้า ผิดห้อง no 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 โอเค จิบ จิบโอเค เฮ้ย sweeping ถาม sweep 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 โอเค ผมเคยเล่นมุกกับเหมียวซันครับ ถาม sweeping ถาม ถาม sweeping ปิ้งนะครับ ชิบชิบ ชิบโอเค เจอกันไกลนะครับ ของดีเลย ถาม sweep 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 sweeping ปิ้งนะครับ ก็จะ sweep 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 โอเค5บวก3 8 6ลบ5 1แล้วก็0ต่อมั่ว จะว่าไปแล้วครูจะโกรธเราไหมแค่เราตอบผิดเออ ก็มันเป็นโรคจิตอะเออรู้สึกว่าถ้าเกิดได้หนังสือ ถ้าเกิดได้สมุดมาเล่มหนึ่งแล้วรู้สึกว่ามันจะ re energy stamina กลับมานะ เออ เฮ้ย first prize first prize หนีก่อนหนีก่อน เผื่อไปแบบเจอเอกับครูบอเฮ้ย โอเค ผมรู้ว่ามันจะมีครูบอดี้มาอยู่ตรงทางหัวมุมเมื่อกี้ เฮ้ย คราวนี้ผมมาไกลกว่าที่เคยเล่นฝึกเล่นมาก่อนอะโอเค7บวก9โอเค10เอ้ย16โอเค7ลบ6 1นี่ตอบ5ไป เออ ตอบมั่วๆไปเลย ไป ชิป ผมยังไม่ได้ครูใหญ่จับเลย เฮ้ย คราวนี้ผมมาดีว่ะ I see you where are you ไม่ใช่ละ เฮ้ย เสียงมันใกล้ ว้าวว้าว ฮึบ ไปไปไป ไอ้ first prize น่ารำคาญเลย ชึบชึบเฮ้ย จะผลักก็ให้มันถูกที่ถูกเวลาหน่อย ชึบชึบเฮ้ยถุงเท้ามา
No running in the halls.
เฮ้ย เออ จับผมไปให้ไกลจากครูบอดี้
15 seconds. Detention for you.
โอเค ฟิป
When will you learn?
ครูเนี่ยผมอ้าปากเหมือนเซรีน่าเลย ครอบครัวเซรีน่าอ้าปาก โอเค ตืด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  เออ let's play อะไร โอ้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  เฮ้ย มันมาแล้ว เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว อีบาร์ดี้มันมาแล้ว ชึบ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 ไออันนี้คืออะไรอ่ะ เออ ช่างเถอะ โอเค อีกสองเล่มนะ อีกสองเล่ม อุ้ย จะผ่านไหมวันนี้ ขอผ่านเถอะ อยาก ไม่เคยเล่นผ่านสักครั้งหนึ่งขอผ่านสักครั้งนะ ทำไมเสียงมันใกล้ ผมไม่มาดักหน้านะ ชึบชึบโอเค เฮ้ยทำไมที่เสียงมันอยู่ใกล้มากเลย ชึบ โอเค เสียงไกลแล้ว ชิป มีห้องหนึ่งอยู่นั้น รีบไปรีบไปรีบไป ผมไม่แน่ใจว่าตอนที่ทางออกหาทางออกมันจะสุ่มหรือว่าอยู่เฉพาะที่ใดที่หนึ่งนะ แต่ส่วนใหญ่คนจะเจอทางออกที่โรงอาหารนะ โอเค ว้าว โอเค 5 บวก 2 7 6 บวก 5 11 0 0 0 โอเค อีกเล่มเดียว อีกเล่มเดียว โอเค อีกเล่มเดียวอยู่ตรงไหนนะ เฮ้ย รองเท้า เอาไว้ทำอะไรอ่ะ เก็บไว้ก่อน ไม่รู้แหละทำอะไร อีกห้องหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ Big O I Boost โอเค เดี๋ยวซื้อโซดาไว้ป้องกันตัวกัน เฮ้ย มันจะมาทางไหน มาทางนี้แน่เลย ใช่ไหม โอ้ย มันมาทางไหน มันจะมาทางไหน โอเค sweeping time sweep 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 เออ มันมาแล้ว ครูใหญ่จับมันไปหน่อยครู ครูใหญ่จับมันไปที ครูใหญ่ ครูหำใหญ่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค รองเท้าไว้ทำอะไรอ่ะ ฮะ คือ
No running in the halls.
โอ้ยเฮ้ย ลืมไป
30 seconds.
ผมเผลอกดวิ่งไม่
Detention for you. You should know better.
โอเค โอเค ครูบอดี้เพิ่งมานะ เดี๋ยวเตรียมโซดา รองเท้ามันไว้ทำอะไรอ่ะ ใครรู้ก็ช่วยบอกผมหน่อยนะ ชิป โอเค ครูอยู่ไหน บอดี้ มันมาแล้ว มันมาแล้ว เฮ้ย จิ๊บ ไป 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 ว้าว ว้าว จะผ่านอยู่แล้ว เฮ้ย อีกหนึ่งเล่มเอง มันห้องอีกห้องอยู่ไหนอ่ะ โอเค มา ชิป ชิป หวังว่าครั้งนี้จะผ่านนะ โอเค ไป ชิป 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 จึ๊บ ไป Today listen how to eat cheese ยังไม่รู้วิธีกินชีสอีกเหรอ เอาเข้าปากไป แล้วก็เคี้ยว แล้วก็กลืน รอย่อย แล้วก็ออกมาทางทวาร ไม่มีอารมณ์เล่นด้วยนะ ไอ้น้อง 3 4
No entering school faculty only rooms in the halls.
เอ้า ผมเล่น
15 seconds.
กับน้องรุ่นน้องคนเมื่อกี้ครับ
Detention for you.
เขามาขอเล่นกับผมครูจะมาอะไร
Your parents will hear about this one.
ครู ผมเล่นกับน้อง น้องเขาขอเล่นด้วย ถ้าเกิดงั้นครูก็จับน้องไปด้วยสิ ไม่ใช่มาจับผมแค่คนเดียว เออ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ เมื่อกี้ผมทำอะไร ผมถึงโดนจับ ผมเผลอวิ่งเหรอ หรือว่าอะไร ไปตอนนี้รีบไปก่อน มันตามหลังมาแล้ว ชิบชิบเช ชิบครูบานี่จุกยากมากเลยนะครับ ถ้าเกิดมันต้องเป็นห้องกว้างๆจริงๆอ่ะ ไม่งั้นแบบ มันไม่ได้แบบ คืออย่างเมื่อกี้ตอนที่ผมโดนอ่ะ มันแบบ มันไม่ได้เหมือนพวกแกนนี่ไงที่แบบต้อง เออเนี่ย อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน ชิบ รองเท้าผมไม่รู้ต้องทำอะไร เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเก็บเลย ชิบ7 ลบ 8 ลบ 1 1 ลบ 3 ลบ 2 10 0 จิบจิบ ผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้มันมีแบบคูณกับหารไหมนะ แต่ถ้ามีหารนี่น่าจะสวยมากเกิด แต่ว่าหาร แต่ว่าเกมนี้พวกการคิดเลขน่าจะง่ายอยู่นะ ชิบ โอเค มีไอให้ดูไหมว่าครูอยู่ไหน ไม่ใช่เกมไอ ชิบ อ๋อ เมื่อกี้น่าจะ อันนี้น่าจะเป็นอีกห้องนึงที่ผมยังไม่ได้มามั้ง โอเค 6 ลบ 5 เหลือ 1 ลบ 1 ลบ 2 ลบ 1 0 โอเค รู้สึกเสียงมันมาใกล้นะ ถ้ามันใกล้เข้ามาแน่เลย โอ้ โอเคสำหรับ EP นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
โอเคไว้ มาต่อ EP หน้านะ ครับ โอเค เดี๋ยว EP หน้า
That's me.
ผมพยายามจะเล่นให้ผ่านนะ โอเค ผมอยากให้มันมีวิชาอื่นมากเลย จะได้มีการเล่นหลากหลายนะครับ โอเค ใครที่ชอบก็กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์แนะนำเกมมาได้ครับว่าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองมาเล่นให้ดูนะครับ โอเค บาย